กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ ยี่สิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จ <coughs> ขององค์พระบาทสมเด็จในรัชกาลที่ห้าและก็ กับรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน ดูนะครับนี่เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย มาดูนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือรัชกาลที่ห้าครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านสองเป็นสองพระองค์ เป็นเหรียญของสองพระองค์ที่สวยงามมากครับดูสิครับเนี่ยครับ ดูดิครับเนี่ยบรมรูปพระองค์ท่านทั้ง สองพระองค์นะครับว่าสวยงามขนาดไหนแบบนี้ ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านผมซื้อมาครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านราคาครับสองร้อยห้าสิบบาทเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองครับเนี่ยสวยงามขนาดไหนท่านคิดดูเองแล้วกันครับ สวยงามจริงๆเลยครับเหรียญนี้ครับ โอเคมากนะครับ มาดูนี่ครับด้านหลังครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ ร้อยปีโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ยี่สิบบาทครับท่านโรงเรียนนายร้อยตำรวจอยู่ตรงกลางนะครับนี่ครับเห็นอยู่ไหมครับเนี่ย แล้วก็ สิบเก้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน แล้วก็ต่อมาก็คือประเทศไทยครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามเงาวับนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ผมเจ็บแล้วผมแกะจากตลับออกมานะครับ เป็นเหรียญที่โอเคเลยครับแบบนี้ครับสวยงามมากครับ นี่ครับประดิษฐ์ที่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับโอเคนะครับสวยงามไหม เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ทรงคุณค่าครับที่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถ้ามีนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันมีราคาจริงๆครับ ขายได้จริงๆครับถ้าใครมีอยู่นะครับถ้าเก็บไว้ ถ้าคิดอยากจะขายแต่ผมยังไม่รับซื้อหรอกนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยที่จะ มีทุนที่พอจะรับซื้อได้นะครับ